สูงระดับยอดไม้ ยอดไม้ก็น่าจะสักประมาณ ยี่สิบ เมตร ป่าชายเลน ก็เป็นจุดชมวิวเนาะ แล้วก็ ลงต่อนะครับ ก็มาดูแล้วว่าทางเป็นยังไงบ้าง บันไดก็จะแคบหน่อย ลงชั้นล่างก็จะกว้างขึ้น ชั้นบนสุดก็ วางขายากนิดหนึ่ง ชั้นล่างก็ ขั้นบันไดก็ กว้างขึ้น ลงก็ง่ายขึ้นด้วย มีทางเดิน ในหาดนะ ออกกันได้ ตรงไหนเอ่ย ก็เขาน่าจะไม่แนะนำให้ออกนะ ข้างนอกหน่อย เขามีเรื่องราวเกี่ยวกับปลาพยูน อ่า นะครับ ดูหน้าตานิดหนึ่ง ก็ท้องทะเล จังหวัดสตูลก็น่าจะมีปลาพยูนอยู่เหมือนกัน เพราะว่าเขากินพืชน้ำนะ มันยังมีหาดทรายอยู่ ก็ คงจะเป็นคล้ายๆเกาะ ล้อมรอบด้วยป่าชายเลน ป่าชายเลนก็ อันนี้น่าจะเป็นต้น โกงกาง มีทาง หาดทรายนิดหน่อย ป่าชายเลนเวลาเดินก็ยากนะครับ รองเท้าเทรลยังไงเวลาเดินก็ คิดว่ามันน่าจะติดรองเท้าหมดเลย ไม่มีทางเลย แต่ว่าชาวประมงที่เขาหาปูหาปลาจับกั้งเมื่อกี้เจอนิดนึง เขาบอกว่าจับกั้ง ก็เราก็ถามว่าเขาจับกันยังไงเขาบอกว่าสังเกตจากลักษณะรูของเขา รูกั้งจะไม่เหมือนรูปู เขาจะเป็นลักษณะของเขา มันเป็นความถนัดเฉพาะตัวเนาะ อ๋อ มีทางยื่นไปได้อีก แล้วก็ไปนิดนึง เขาปิดเนาะ แต่เราลักลอบ ทานโทษด้วย ไหนๆมาแล้ว อันนี้ก็จะเป็นทุ่น ทุ่นไว้ทำอะไร น้ำขึ้นก็เลยซัดมา ปุ๊บ โอ้ วิ่งทุ่นก็เคยวิ่งอยู่ สนุกดี มี support แต่พื้นรองเท้าต่อให้เป็นพื้น trail มันก็จะลื่น ถ้าฝนตก ถ้าทุ่นเก่าสักหน่อยก็ลื่นนะ นี่ก็รู้สึกได้ ถ้าวางขาไม่ดีก็ลื่น ก่อนจำเบา น่าจะสุดแล้วล่ะ ก็เป็นป่าชายเลนเนาะ เป็นเลน ถ้าเอาเท้าวางไป อันนี้ก็เป็นมีปลาตีนด้วย ตัวเล็กๆ ปลาตีนไม่ใหญ่เท่าไหร่ ก็ตัวใหญ่กว่านี้ก็น่าจะมีนะ ปุ๊บ เป็นปากแม่น้ำนะครับ ตรงนี้ก็คือทะเลแล้วล่ะ ปากแม่น้ำก็จะมีสันดอนเยอะหน่อยนึง อันนี้คือลักษณะป่าชายเลน รากของป่าชายเลน ต้นอะไรเราไม่ทราบ จากแต่ต้นโกงกางอย่างเดียว ก็ไปกันต่อ น่าจะมีเส้นทางค่อนข้างกว้าง ยาวแล้วก็ตัดกันไปตัดกันมา โอ้วิ่งสนุกมาก ถ้าไม่ลื่น นี่เหมือนกับว่า support อยู่น่าจะมีผู้หลักผู้ใหญ่มาปล่อยสัตว์น้ำเนาะ คาดเดาว่าเป็นอย่างนั้น เราจะลงไปเดินบนหาดทรายก็ได้ แต่ว่าคราวนี้คงไม่นะครับ เราจะหาเส้นทางไปกันต่อไป ผ่านมาแล้ว ทางก็ซับซ้อนนิดนึง แต่เราก็กด จี พี เอส มา อันนี้ตั้งแต่กดก็ อยู่เฉพาะช่วงนี้นะ เพิ่งมากดตรงลานตรงนี้ เกือบกิโล มีห้องน้ำให้ด้วย ก็ถือว่าเป็น facility หลังฝนก็คงจะลื่นนิดนึง ก็มันเป็นช่วงโควิดนะ มันก็เลยไม่มี นักท่องเที่ยว หลังฝนตกก็เหมือนไอน้ำ พอเจอแดดก็ระอุขึ้นมาหน่อยหนึ่ง ลมพัดแรงตลอด นะครับ แล้วก็วิ่งเพื่อเป็นการประหยัด เวลา แตกสาขาไปไกลนะครับ ค่อนข้างไกลเลย อันนี้ไปสุดที่ไหนก็ลองดูเนาะ ไม่รู้เหมือนกัน พื้นก็โอเค ไม่ลื่น ก็ดูจาก สภาพแล้วก็คงน่าจะอายุน่าจะสักประมาณ ห้าปีขึ้นนะ แต่ก็ไม่นานเท่าไหร่ไม่ถึงขั้นหกปี เอ่อ สิบปี ตรงนี้ก็คงจะเป็นเขตพื้นที่ป่าสงวนนะครับ คนอื่นเขาอาจจะคิดว่าป่าสงวนเนี่ย มันมีเฉพาะ ต้นไม้ใหญ่ๆ ไม่ใช่เลย ป่าชายเลนก็เป็นป่าสงวนได้ แตกสาขาไปค่อนข้างไกลๆ แต่ว่าคิดว่าก็น่าจะเป็นวงแหวนนะ มาที่เดิม เป็นศาลานะครับ เป็นศาลาก็จะมีนิทรรศการทุกศาลานะครับ เข้าไปดูนิดนึง แต่ว่าก็ต้องระวังหน่อย เพราะพื้นน่าจะผุแล้ว แล้วก็มีหลักโดยการเหยียบตรงกลาง ที่หมุด นี่ก็จะเป็นพืชสมุนไพร พูดเกี่ยวกับป่าชายเลน ก็กัด สภาพพื้นก็ เป็นระแนงไม้นะครับ ป่าชายเลนนี่มันก็มีฤทธิ์กัดกร่อนเนาะ เพราะว่าน้ำเค็มก็ระเหยออกมา แล้วเวลาฝนตกก็จะมีไอ ไอของ เกลือระเหยขึ้นมามันก็กัดกร่อน พวกไม้พวก เหล็กที่เป็นโครงสร้าง มันก็ น่าจะสึกกร่อนได้เร็ว อายุการใช้งานก็คงสั้น สำหรับบางที่ ที่แบบโครงสร้างเป็นไม้ ซึ่งอันนี้คิดว่าเมื่อก่อนน่าจะเป็นไม้นะครับ แต่ตอนนี้เขาก็ โครงสร้างใหญ่ก็เป็น ปูน โอ้วิ่งวิ่ง ป่าชายเลนแต่มันเย็นอย่างนี้เลยเหรอ ป่าชายเลนนี่เป็น แหล่งเกิดของสัตว์น้ำนะครับ สัตว์น้ำจะได้รับการอนุบาลที่ป่าชายเลน ก็เป็นพื้นที่หลบภัยด้วย แต่ก้านสาขาค่อนข้างเยอะ แต่ดูแล้วก็ ไม่เท่าไหร่ ไม่กว้างเท่าไหร่ งบประมาณก็คงเยอะด้วย ตรงนี้ก็จะเป็นอาคารอีกเนาะ โอ้มืดครึ้มไปเลยนะครับ ตอนนี้ก็เวลาประมาณบ่ายสี่โมงบ่ายห้าโมง แต่ว่าข้างในป่าชายเลนเนี่ย มืดครึ้มมาก ถ้าไม่มีการตัดทำโครงสร้าง ก็อย่าคิดเลยว่าคนจะเดินผ่านป่าชายเลนได้อย่างง่ายดาย เป็นนิทรรศการทุกตึกเนาะ ดูสิครับ โครงสร้างป่าชายเลน กะว่าข้างในนี้นี่ ถ้าวิ่งรอบหนึ่ง คิดว่าก็น่าจะได้ระยะทางประมาณกิโลกว่าๆเองนะครับ มันจะเป็นเครือข่ายตัดกันไปตัดกันมา แต่ว่าก็ไม่กว้างใหญ่เท่าไหร่นะ นี่ จะเป็นศาลาหลังใหญ่ นิดหนึ่งเข้าไปเยี่ยมชมหน่อยนึง เป็นโครงสร้าง ปิดปรับปรุงนะฮะ อย่างที่บอกกัน มันไม่ค่อยได้มีการใช้ มันก็เลย ย่ำแย่ เดี๋ยวไปกันต่อ เป็นทางออกแล้ว คิดว่าน่าจะหนึ่งกิโลก็เยอะละ มีลิงเนาะโอ้ยลิงพวกนี้ ไม่ค่อยได้เจอกันเนาะ ลักษณะคล้ายๆข้าง เป็นข้างหรือเปล่า ข้างชายเลน เขาก็กลัวเราเราก็กลัวเขาเนี่ยคงจะเป็นข้างแหละ ตัวใหญ่เนาะ คงจะลึกอยู่ในบ้านเขาแต่ว่าเขาไม่ค่อยกลัวคนเลยเนาะ เราก็ไม่ได้เป็นพิษภัยกับเขา ดู น่ารัก <laughs> เป็นคงจะเป็นข้างนะครับ เป็นข้าง การหยอกเรานิดหน่อย อืม ถือว่าเป็นต้นไม้ใหญ่เลย ป่าชายเลน สมบูรณ์ คือชายแดนระหว่างประเทศไทยกับมาเลเซียทางฝั่งสตูลเนี่ยก็จะเป็นลักษณะป่าอย่างนี้ครับมันก็เลยการลักลอบข้ามแดนเนี่ยก็เลยทำกันยากเนาะ ดูสิครับ พื้นที่ชุ่มน้ำตลอดเวลาแล้วก็เป็นโคลนดินทราย ต่อให้เป็นนักวิ่งเทรลระดับโลกก็ไม่มีทาง หมดโอกาส ที่จะผ่านไปได้แต่ละกิโลก็คงยุ่งยากเย็นแสนเข็ญ น่าจะเป็นจบกันแล้วนะครับ ลำพูน ทะเล ลำพูนก็น่าจะมีหิ่งห้อยนะ Mangrove Apple เป็นทางออกแล้วครับ คิดว่าน่าจะปิดนะ ตรงนี้ปิด ฝั่งนี้ ปานเนโม ปิดหรือเปล่า ก็คง เออ มันทะลุออกไม่ได้นะครับ ปานเนโมเนาะ เหยี่ยวแดง นี่นะครับเป็นเส้นทางเนาะ เส้นทางก็เป็นวงกลม เห็นไหม หนึ่งร้อยสี่สิบเมตร วิ่งชมวิวสนุกสนุกได้เนาะ ไม่เหนื่อยมากเท่าไหร่ ครับ กลับมาที่เดิมนะครับ